ไปต่อจะมาราคาไปต่อได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ9,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ239,000 239,000 41,000ราคาไปต่อแล้วค่ะ243,000 243,000นับหนึ่ง9,000ราคาไปต่อ247,000ราคาตอนนี้249,000 249,000 51,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ3,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ5,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ7,000ราคาไปต่อได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ259ราคาตอนนี้61ราคาเอาละค่ะ261ราคาไปต่อได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ63ราคาไปต่อแล้วค่ะ5,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ265 67ค่ะ671ราคาออนไลน์แล้วค่ะ73ราคาไปต่อ273 75ราคาออนไลน์ได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ275,000 275,000 7,000ราคาไปต่อได้มากกว่านี้ก็ต่อได้เลย9,000ราคาไปต่อแล้วค่ะ81,000ราคาออนไลน์ค่ะ283 285ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ287,000ราคาตอนนี้ค่ะ287 287,000นับหนึ่ง 287,000นับสอง 287,000บาท9,000ไปแล้ว91ออนไลน์ค่ะ291ราคาออนไลน์ได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ291,000นับหนึ่ง 291,000นับสอง 291,000บาทลูกค้าออนไลน์291,000
นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง สอง
3,000ให้ละ293ราคาหน้าหลาน293,000 5,000ออนไลน์ค่ะ295,000ราคาออนไลน์295,000นับหนึ่ง 295,000นับสอง 295,000 7,000กลับมาหน้าลาน297,000นับหนึ่ง 299,000กลับไปออนไลน์ซึ่งต่อยกใหม่ได้เลย 301,000 3,000ให้ลานแล้วค่ะ5,000ราคาให้ลาน305,000ราคาหน้าลาน305,000นับหนึ่ง 307,000ราคาออนไลน์9,000ให้ลานแล้วค่ะ309,000ให้ลาน309,000นับหนึ่ง 309,000 11ออนไลน์ค่ะ211,000
หนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง
3,000ไหมคะถ้าได้ยกใหม่นะยกสูงๆใหม่นะ
เปลี่ยน
313,000ราคาหน้าลาน313,000นับหนึ่ง 315,000ราคาออนไลน์315,000นับหนึ่ง 315,000 7,000ราคาที่ลานแล้วค่ะ317,000
นับหนึ่ง เปลี่ยน
9,000ราคาออนไลน์319ลูกค้าออนไลน์ 319,000 21ให้ลานนะคะ321,000นับหนึ่ง 321,000 3,000ออนไลน์ค่ะ323,000ราคาออนไลน์323,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง
323,000นับสอง 323,000 5,000ราคาหน้าลาน325,000นับหนึ่ง
สองเปลี่ยน นับหนึ่ง
325,000 7,000ราคาออนไลน์ซื้อได้ยกใหม่ได้เลย327,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน
9,000ราคาที่ลาน329ราคาหน้าลาน329,000 31,000ราคาออนไลน์ค่ะ331,000นับหนึ่ง 331,000นับสอง 331,000บาทลูกค้าออนไลน์ 331,000 3,000กลับไปล้านค่ะ333,000นับหนึ่ง 335,000กลับมาออนไลน์335,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง สอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง
335,000นับสอง 335,000บาทลูกค้าออนไลน์ซื้อต่อยกใหม่อีกไม้ได้เลยนะคะ335,000บาททางออนไลน์30265นับ3ขายค่ะ
สอง ตกลงขายที่ราคา 335,000 บาทที่ลูกค้าออนไลน์30265 ค่ะ 30265ระบาย 335,000 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะชมเลยคันนี้ลำดับที่ 13 นิสสัน